สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้มาพบกับครูอีกครั้งหนึ่งในคลิปนี้นะคะ ซึ่งต่อจากคลิปที่แล้ว นักเรียนจำได้ไหมคะว่าคลิปที่แล้วครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันนะคะ ในวิชาสังคมศึกษานะคะ ครั้งที่แล้วครูพูดถึงเรื่องการแลกเปลี่ยนสินค้าและการบริการ โดยใช้เงินและไม่ใช้เงินนะคะในการแลกเปลี่ยนใช่ไหมคะ ครั้งนี้นะคะครูก็จะมาทบทวนให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็จะมีใบงานเพิ่มให้อีกหนึ่งใบนะคะ ครั้งที่แล้วเราได้ทำกันไปบ้างแล้วหรือยังคะง่ายหรือยากนะ เพราะว่าคำตอบเนี้ยอยู่ในหนังสือสังคมทั้งหมดเลยนะคะ คลิปนี้ครูจะมาต่อให้อีกนิดนึงนะคะ ในเรื่องของสินค้าและบริการ เรามาดูกันต่อนะคะว่าเป็นอย่างไร ครั้งที่แล้วนะคะเป็นอย่างนี้หน้าตาทุกคนคงได้ทำไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูเพิ่มเติมกันค่ะ สินค้าและบริการนะคะสินค้าหมายถึงอะไร คือสิ่งของที่ซื้อขายกันมีประโยชน์นะคะต่อการดำรงชีวิตใช่ไหมคะอันนี้คือสินค้านะคะต่อไปอันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะคะที่ นักเรียนนะคะที่เรา ไม่สามารถผลิตสินค้าได้เองทุกอย่างจึงต้องมีการแลกเปลี่ยนกันเกิดขึ้นนะคะ ต่อมานักเรียนดูรูปภาพค่ะ แลกเปลี่ยนสินค้าตามความต้องการของตนเองนะคะเสื้อแลกไข่ ไข่แลกเสื้ออย่างนี้เป็นต้นนะคะ ภาพสิ่งเหล่านี้การแลกเปลี่ยนสินค้าแบบนี้ในยุคปัจจุบันจะไม่ค่อยได้พบเห็นส่วนมากแล้วจะเป็นในสมัยอดีตนะคะในสมัยก่อน ซึ่งสมัยของปู่ย่าตาทวดของพวกเรานะคะอาจจะได้ใช้ ในการแลกเปลี่ยนสินค้าแบบนี้นะคะคือสินค้าแลกกับสินค้าโดยไม่ต้องใช้เงินนั่นเองนะคะ ดูอีกภาพหนึ่งก็คือเป็นไงคะทำนาปลูกข้าวนะคะแต่ส่วนคนนี้ก็เป็นอะไรคะชาวสวน ปลูกมะม่วงปลูกผลไม้ทำผักนะคะ เพื่อที่จะมาแลกกับข้าวนะคะส่วนคนปลูกข้าวทำนาเขาก็จะไปแลกกับผักผลไม้เอาข้าวไปแลกกันแบบนี้นะคะ แล้วมาดูต่อค่ะ เราไม่สามารถผลิตสินค้าได้ทุกอย่างทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเกิดขึ้นนะคะ อย่างเราไม่สามารถที่จะไปทำทุกอย่างได้อย่างบางคนนะคะทำนาจะให้ไปทำสวนด้วยจะให้ไปปลูกผลไม้จะให้ทำทุกอย่างเป็นไปไม่ได้เนาะ ก็เลยมีการแลกเปลี่ยนกันเกิดขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะการบริการคืออะไรคือสิ่งที่สร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้รับบริการ เพื่ออำนวยความสะดวกและสนองความต้องการของผู้รับบริการนะคะอย่างเราเป็นผู้รับบริการเราไปร้านตัดผมนะคะเราก็รู้สึก ใช้รับบริการแล้วรู้สึกติดใจรู้สึกอยากไปอีกนะคะเพราะว่ามันสะดวกนะคะ มาดูอีกตัวอย่างนะคะที่เป็นรายงานความรู้เล็กๆนะคะเรื่องของการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ ผู้ชายคนนี้เขาอยากมีรถยนต์ไว้ใช้งานนะคะ แต่ เขาเอาอะไรไปแลกเปลี่ยนคะ เพื่อที่จะได้รถยนต์คันนี้มาใช้งาน เขานำเงินนะคะเป็นสื่อกลางในการเอาไปแลกกับเงินนะคะไป ซื้อรถคันนี้มานะคะเขาใช้เงินนะคะในการ ซื้อสินค้าในการแลกเปลี่ยนสินค้ามานะคะ เมื่อนักเรียนนะคะได้ดูคลิปหรือว่าอ่านหนังสือลงไป แล้วก็ทบทวนจากครั้งที่แล้วแล้วนะคะมาดูใบงานที่ครูจะให้ในวันนี้นะคะ ใบงานแรกนะคะให้นักเรียนวาดรูปเห็นไหมคะ นะคะยกตัวอย่างสินค้าและบริการในชีวิตประจำวันมา1ตัวอย่างนะคะโดยเขียนเครื่องหมายถูกอันนี้คือเครื่องหมายถูกนะคะลงในวงกลม ที่ตรงความเป็นจริงและตอบคำถามใบงานนี้ให้นักเรียนลอกทำลงในสมุด เล่มใดก็ได้นะคะหรือต่อจากครั้งที่แล้วก็ได้ นะคะและเขียนไว้ว่าวิชาสังคมนะคะ ให้นักเรียนตีตารางนะคะแบบนี้เลยนะคะตีช่องสี่เหลี่ยมไม่ใช่ตีตารางนะคะ ตีสี่เหลี่ยมไว้แบบนี้พอประมาณในการวาดรูปนะเสร็จแล้วเขียนข้อที่1นะคะข้อที่1นักเรียนแลกเปลี่ยนนักเรียนแลกเปลี่ยนอะไรอยู่คะรูปภาพที่เรียนวาด แลกเปลี่ยนสินค้าหรือบริการคะ ถ้านักเรียนเขียนร้านตัดผมนักเรียนกำลังตัดผมอยู่ก็ติ๊กตรงที่บริการนะคะตรงบริการ ก็คืออะไรคะร้านตัดผมนะนักเรียนเขียนตรงนี้ด้วยนะคะต่อมาข้อที่2แลกเปลี่ยนโดยวิธีอะไรคะใช้เงินหรือไม่ใช้เงินให้เรียนติ๊กถูกหน้าข้อนั้นนะคะ อันนี้คือ1ใบงานทำในสมุดนะคะ มาดูค่ะใบงานที่2อันนี้ก็ทำลงในสมุดเช่นเดียวกันแต่ให้นักเรียนเลือกคำตอบข้อที่ถูกเพียงข้อเดียวนะเพียงข้อเดียวเท่านั้นแต่นักเรียนทุกคนจะต้องลอกโจทย์ อย่างข้อที่1ข้อใดเป็นการแลกเปลี่ยนโดยใช้เงินที่เหมาะสมที่สุดนักเรียนลอกโจทย์นะคะแล้วเลือกเอากอไก่ขอไข่หรือคอควาย ถ้าสมมุติข้อนี้นักเรียนลองดูข้อใดเป็นการแลกเปลี่ยนโดยใช้เงินที่เหมาะสมที่สุดตอบข้อไหนคะ คือข้อ กอไก่ ซื้อเฉพาะสิ่งของที่จำเป็นถ้านักเรียนเลือกกอไก่ตรงนี้นักเรียนเขียนแค่กอไก่ซื้อเฉพาะสิ่งของที่จำเป็นขอไข่คอควายไม่ต้องเขียนไม่ต้องลอกมาเอาแค่นี้นะคะ ข้อ2ก็เหมือนกันนะคะข้อ2ก็ถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับผู้ขายให้นักเรียนเลือกมาอ่าน1ข้อเท่านั้นนะคะข้อ3การแลกเปลี่ยนสินค้ามีความหมายตรงกับข้อใดมากที่สุด นักเรียนก็อ่านนะคะกขคให้เลือกมา1ข้อนะคะข้อ4เหตุการณ์ใดเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าโดยไม่ใช้เงินนะคะ พ่อซื้อปลาจากตลาดแม่ใช้บริการที่ร้านตัดผมน้องนำขนมมาแลกตุ๊กตากับพี่นักเรียนคิดว่าคำตอบคือข้อไหนก็เลือกมาแค่ข้อเดียวข้อนั้นนะคะ ข้อที่5ในปัจจุบันนิยมใช้สิ่งใดเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน เลือกข้อเดียวเลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดนะคะนี่คือ ใบงานที่2ที่นักเรียนจะได้ทำนะคะแล้วก็คลิปนี้ครูก็จะจบในเรื่องของการแลก เปลี่ยนสินค้าและการบริการนะคะเอาไว้ตรงนี้ส่วนคลิปหน้าเราจะมาเจอกัน นะคะ มาเจอกันในเรื่องต่อไปนะคะในเรื่องครูจะขึ้นเรื่องใหม่ให้นะคะส่วนในเรื่องนี้นะคะวันนี้ก็ ขอให้นักเรียนทำใบงานและแบบทดสอบนะคะให้ถูกทุกข้อนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ครูขอจบแค่นี้สวัสดีค่ะ